สวัสดีค่ะ พบกับครูชฎาพักลูกเมืองค่ะ ครูประจำวิชาสังคมศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้มาดูผลดีของการออมและการนำเงินออมไปใช้ประโยชน์ค่ะ ผลดีของการออมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ฝึกให้เป็นคนประหยัดค่ะ สอง ฝึกให้รู้จักวางแผนการใช้จ่ายเงิน สาม ฝึกให้เป็นคนมีระเบียบวินัยในตนเอง สี่ ฝึกให้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และ ห้า มีเงินใช้ในเวลาฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องการนำเงินออมไปใช้ประโยชน์นะคะ การออมมีผลดี เนื่องจากเงินที่เราเก็บออมไว้ อาจนำไปใช้ประโยชน์ได้ในวันข้างหน้าค่ะ การนำเงินออมไปใช้ประโยชน์ได้แก่ หนึ่ง ใช้เป็นค่าใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นค่ะ สอง ใช้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียน สาม ใช้เป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สี่ ใช้ซื้อของเล่นที่อยากได้ค่ะ นอกจากนี้เราสามารถนำเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายมาช่วยเหลือสังคม ตามกำลังความสามารถและความเหมาะสมของตนเองได้นะคะ การนำเงินไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เช่น หนึ่ง บริจาคช่วยเหลือผู้ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ สอง บริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สาม บริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ จากใบความรู้นี้ให้นักเรียนทำใบงาน โดยสรุปผลดีของการออมเงิน ลงในแผนผังที่กำหนดให้นะคะ สวัสดีค่ะ